คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับอุปกรณ์วิทยุสื่อสารชนิดหนึ่งที่สำคัญกับวิทยุมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือแบตเตอรี่วิทยุสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าแบตเตอรี่วิทยุสื่อสารพวกเนี้ย
ก็จะมีหลายรูปแบบ
นะครับ อ่า
นะคะ
ครับผมแบตเตอรี่วิทยุสื่อสารพวกเนี้ยมันจะมีลักษณะที่เป็นแพ็คแล้วก็เหมือนกับแพ็คสำเร็จรูปที่ร้านผมมีจำหน่ายนะครับ รุ่นเก่าก็ก็มีแทบทุกรุ่นนะครับ อย่างพวก ไอคอม สอง จี เอ็กซ์ นะครับอ่า สอง จี นะครับ ที เอช ยี่สิบแปด คือ Kenwood ที เอช ยี่สิบแปด นะครับ นี่จะเป็นก้อนสั้นนะครับ ก็คือพอใส่เข้าไปมันจะเหมือนกับกระสุนปืนนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บจะเสมอก้นเลย
ค่ะ
มันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นยาวนะครับ ส่วนอ่าอีกอ่าอันหนึ่งก็จะเป็น เอฟ ที สี่หนึ่งหนึ่ง เป็นไยสุนะครับ พวกเนี้ยเอาอ่ามันจะมีอ่าแบบประเภทที่ว่าอ่าลูกค้าแบตเก่าเสื่อม แล้วก็มีแท่นชาร์จอยู่ ก็ซื้อพวกเนี้ยไปแพะไปไปใช้กับแท่นชาร์จเดิมได้เลย
ค่ะ
นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยลูกค้าที่ถามส่วนมากมาเนี่ย ก็จะบอกก็จะถามว่าข้างในมีถ่านไหม ถ้าเป็นแพ็คสำเร็จรูปนะครับ ก็คือมีถ่านสำเร็จเลย
ค่ะ
ต่อวงจรเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยชาร์จได้เลย
ค่ะ
ถ้าในลักษณะที่เป็นกล่องเปล่า พวกนี้ไม่มีไส้ถ่านต้องเอาไปซื้อถ่านใส่ไอ้พวกนี้ผมก็จะบอกว่าเป็นกล่องรางเขาจะเรียกว่าเป็นกล่องราง
ค่ะ ค่ะ เขาเรียกกล่องรางหรือกล่องเปล่า
ใช่ครับจะมีจะมีกล่องรางก็จะมีจำหน่าย
นะคะ
แต่เป็นบางรุ่นเท่านั้น
ค่ะ
แต่แบตเตอรี่แพ็คแบบนี้สำเร็จแบบนี้มีแทบทุกรุ่น
ค่ะ
ทั้งทั้งรุ่นเก่าที่ย้อนยุคไปสิบยี่สิบปีก็ยังมีอยู่
ค่ะ
นะครับ
ก็คือซื้อไปแล้วก็สามารถที่จะประกบกับเครื่องแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ
อ่า ครับ ครับผม แล้วก็จะมีแบตรุ่นใหม่ๆ อย่างตัว วี แปด อ่า วี แปดสิบ อ่า พวกที่เป็นลิเธียมไอออนของ Spender อะไรพวกนี้ก็มีจำหน่ายนะครับแต่ก็คือไม่ไม่ส่วนมากแล้วถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่มาจากโรงงานเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นแพ็คสำเร็จ ส่วนมากเขาทำเป็นลิเธียมไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นแบตเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นไส้จะเป็น hydride ส่วนมากนะครับ อ่า ก็ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วอ่าอีกแบบหนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าไม่มีแท่นชาร์จ เอ้าทีนี้ทำยังไงไม่มีแท่นชาร์จ ก็คือลูกค้าบางบางบางท่านเนี่ยซื้อเครื่องไปนานแล้ว แท่นชาร์จเสียหรือชำรุดไปหรือแตกไปอะไรพวกเนี้ย แล้วไม่มีมีแต่แบตไม่มีแท่นชาร์จหรือหรือไม่มีแบตเลย ก็ก็ต้องเอ่อทำเป็นแบตเตอรี่ที่อย่างตัวนี้เป็น สอง จี นะครับ แล้วก็ทำเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จต่อวงจรเจาะรูเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จเข้าไปตรงนี้
ค่ะ
อย่างอย่างที่ผมเคยเอามา รีวิวไปแล้วครับผมครั้งหนึ่งทีนี้ก็เปิด
ค่ะ เผื่อจะมีคนยังไม่เคยดูนะคะ
ครับผมอ่าครับผมก็คือสามารถที่จะเอามาทำเจาะรูได้หมดทุกรุ่นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับที่ไม่มีแท่นชาร์จ
ค่ะ
ที่หาแท่นชาร์จไม่ได้อ่าของร้านผมจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่บอกโวลต์ อ่าพอกดขึ้นมาก็จะมีไฟอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือทำพิเศษให้สวยงามเฉยๆ
ค่ะ
แล้วก็จะแจ้งโวลต์ว่าตอนเนี้ยโวลต์ตัวเนี้ยโวลต์เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับจะมีแบตเตอรี่วิทยุสื่อสารส่วนมากก็จะเป็น สิบสอง โวลต์กับ แปดจุดสี่ โวลต์นะครับซะส่วนมากบางรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแค่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ก็มี อ่าครับผมแล้วแล้วแต่แล้วแต่รุ่นไหนกินกระแสไฟเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ รุ่นนี้เราก็จะมีเป็นตัวแบต
เนี่ย
แล้วก็พร้อมอะแดปเตอร์ให้เลยนะคะ
พอมาอะแดปเตอร์ขายให้เสร็จเลย
เป็นครบชุดค่ะ
นะครับก็คือต้องต้องใช้อะแดปเตอร์ที่เป็นโวลต์ตรงกันกับแบตเตอรี่ที่เราลงนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าตัวนี้ลง สิบสอง โวลต์ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตสิบสอง โวลต์นะฮะ
ค่ะ
จะจะไปใช้ แปดจุดสี่ โวลต์ชาร์จไม่ได้ชาร์จไม่เข้า
ค่ะ ก็บางลูกค้าบางท่านก็บอกว่าจะเอาเอ่อเฉพาะแบตได้ไหมไม่ไม่เอาเอ่อตัวอะแดปเตอร์เอ่อมันก็จะมีอีกแบบก็คือเอ่อหัวชาร์จ
ครับ อ่า
นะคะ บางบางท่านมีแล้วแต่มีเป็นหัวเล็ก
หัวเล็ก
ก็ใส่ชาร์จด้วยกันไม่ได้
ครับผม
นะคะ ก็อันนี้ก็อยากให้เข้าใจด้วย
ครับผม
ค่ะ
อ่าทีนี้แบตเตอรี่พวกพวกรุ่นเก่าๆพวกนี้ถ้าไม่มีแท่นชาร์จก็ทำแบบนี้ได้
ค่ะ
บางบางท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วแล้วแบตรุ่นใหม่ๆที่ที่อ่าห้าหกปีที่แล้วอย่างอ่าตัวนี้ตัวนี้ วี แปด ตัวนี้ วี แปด ใช้กับ วี แปด ได้ วี แปดสอง ได้ ถ้าเป็นเครื่องแดงแบตเตอรี่สีแดงจะเป็นตัวอ่า สาม เอฟ จี เอ็กซ์ แล้วแบตเตอรี่พวกนี้ทำเป็นลิเธียมได้ไหมทำได้นะครับ อ่าทำได้ก็คือจะเจาะรูแบบนี้ก็ได้ถาไม่มีแท่นอ่า
ก็เหมือนกันเลย้ค่ะก็คือ ไม่มีแท่นเราก็ทำเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะคะ
ครับ
เสียบชาร์จกับตัวแบตโดยตรงเลยค่ะ
อ่าเราก็จะเจาะรูอาจจะวางเจาะรูตรงนี้อ่าตรงข้างหน้าก็ได้อ่าด้านข้างก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะทำตรงไหนเจาะตรงไหนแค่นั้นเอง
ด้านข้างก็ได้ ค่ะ ก็เดี๋ยวช่างเขาจะจัดการให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าก็คืออ่าข้อข้อดีของแบตเตอรี่ลิเธียมที่เป็นประจุไฟใหม่ที่ที่เป็นรุ่นรุ่นเก่าๆที่ทำมาเป็นลิเธียมเนี่ยข้อดีของเขาก็คือมันเก็บไฟได้นาน อย่างตัว สองจี น้ำหนักก็จะเบาลง
ค่ะ
อย่างเครื่องก็ใหญ่อยู่แล้วเราพกเราพกพาให้มันเหมือนกับ เบาๆขึ้นมาแบตเตอรี่เบาๆก็โอเค
ค่ะ
นะครับส่วนส่วน สองจี อ่ะมีข้อพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถตัดได้ครึ่งหนึ่ง ให้สั้นกว่านี้ก็ได้
ก็คือให้สั้นกว่านี้ค่ะ
ดัดแปลงให้มันสั้นให้ดูสวยงามแล้วไม่แล้วก็แปลก
ค่ะ
บางท่านก็ชอบนะครับชอบเอาไปดัดดัดแปลงก็คือให้ผมดัดแปลงให้
ก็คือเรามีทำให้
ทำให้ครับผมก็คือสามารถตัดสั้น
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องมันก็จะตัวเล็กลง
ค่ะ เราก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
นะครับ
ตัวแบตเตอรี่พวกนี้เราก็จะมีรับประกันให้ด้วยนะคะ
อ่าครับผม แบตเตอรี่พวกนี้รับประกันอยู่ประมาณสามเดือน
ค่ะ
นะครับสามเดือน
ค่ะ
อ่าโอเค
โอเค วันนี้เราก็มานำเสนอให้ให้ทราบกันนะคะเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะคะ
อ่า บางบางท่านบางท่านถ้าสงสัยก็ว่าตัวนี้ทำได้ไหมส่งรูปมาดูก็ได้
ค่ะ
นะครับส่งรูปมาแล้วก็ add LINE ข้างล่างที่ผมขึ้นไว้ให้เนี่ย
อ่าที่ขึ้นไว้อยู่นะคะ
แล้วก็ถามผมสอบถามได้เลยนะครับ
ค่ะ
แบตเตอรี่ถ้าเป็นลิเธียมก็ต้องใช้เวลาทำอยู่ประมาณสักวันสองวันถึงจะเสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางบางบางทีถ้ามีสต็อกอยู่ก็สามารถส่งได้เลย แต่ถ้าไม่มีสต็อกก็ต้องทำต้องต้องเป็น pre-order นะครับ ถ้าเป็นลิงก์ Shopee Lazada
ค่ะ
นะครับ
ก็ยังไงสนใจหาแบตตัวไหนนะคะ
ครับ
จะดูในลิงก์ Shopee Lazada ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะโทรมา
ครับผม
LINE มาก็ได้
ครับ
ค่ะ
ได้หลายช่องทาง
ค่ะ
นะครับผม
โอเค วันนี้เราก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์นะคะ
คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ